โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับน้องเวฟอีกเช่นเคยนะครับโดยเราที่จะไปสุ่มทีม อีก แต่ไม่รู้ว่า จะ เออจะได้ทีมดีหรือเปล่าหรือว่าจะได้แบบเออเด็กโข่งนะนะ <laughs> เด็กสร้าง <laughs> สร้างปัญหาหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็น้องเว็บนำทีมนะครับผมนำทีมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าใคร จะเป็นคนอยู่รอดคนสุดท้ายหรือว่าน้องเวฟจะแบกเราให้ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมไป ไป เรามาอยู่กับดอทแคตาคี เฮ้ยมันมีปืนฟรี มันมีปืนฟรีให้เช่าแล้วเหรอ เอ ดับเบิลยู อะ เอ ดับเบิลยู อะ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู แรงวะ ร้อยห้าสิบฝ่าเลยเหรอ เกิดไป เอาเว็บนำเลยลงไหนนำเลย ใช่ไหม ให้เว็บนำดีกว่า เออให้คนอื่นเออให้เว็บนำ ลงแบบที่แบบกูไม่ต้องตายเร็ว <laughs> ไอชิบหายให้กูเล่นบ้าง ห้าสิบคน เว็บมาร์กไว้อะไรอะ คาตู้ลัตติวาเหรอ เฮ้ย เท่นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ วัด <laughs> ไอ้ ปวิต ปวิตบินตามกู อ้าวแล้วทีมเราหายไปไหนอะโอ้ทีมมี support บอกเลย เฮ้ยพี่เห็นคนใช่คนปะน่ะ คนคนตรงบ้านระเบียงตัวหนึ่ง คนตรงบ้านระเบียงนะ ไม่มีปืนเลย โอเค ได้พีเก้าศูนย์ละ เอ เควะ มันไฮไลท์ไม่ได้นะ ตรงไหนแบบ ข้างหลังมึงเหรอ อ๋อเห็นละ ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ดีกว่า ใช่ปะ ใช่ดิ ไหนอะ ตายแล้วเหรอ พี่อะไรเขียวๆวะ พี่จะกระโดดไปยังไงน่ะ อ๋อมีด้านล่าง อ้าวมันไม่เดินต่อเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง พี่มันอันนี้มันคืออะไรแบบ อ๋อมันเป็นอ๋อมันเป็นที่บินเหรอ ใช่ไหม โอ้โห วี เอส เอส เลย พี่อยากเล่นไอ้ที่บินบินเนี่ยเว็บ พี่อ้อมซ้ายให้ โอ้ยิงทะลุไม้ไม่ได้ลืม อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ยป่าวะ เว็บแบกวะ พี่พี่หน่วยลาดตะ ตะเวน ไอพี่มีสกีแล้ว อ้าว กระโดดยังไงอ่ะ กระ <laughs> โดดไม่เป็น โอ้หลังหลังแตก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 หลังหลังหลัง เฮ้ยขวาก็มี อุ้ยซาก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 โอ้ยเฮียเฮีย เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรก๊อฟกูกดอะไรเนี่ย มั่วซั่วไปหมดเลย <laughs> ปุ่มมันใกล้กัน เฮ้ยมีคนชิดเนี่ย ข้างในบ้านในบ้าน หมอบอยู่หมอบอยู่ เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ยกูกดอะไรวะเนี่ย ไอ้คุพี่กดตะกี้เฉยเลย เห็ด เห็ดยักษ์ ไม่รู้ใช้มั่วแดกไปหมดเลยอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ ได้ละพร้อมแล้วไปช่วยเพื่อนก่อน ประวิตรเดินเร็วๆหน่อยประวิตรโอ้โหเดินช้าเหลือเกิน เฮ้ยเพื่อน mark เบอร์สี่ mark อะไรอะ mark สีแดง เชี่ย เอ้ย พี่ว่าเดินเอาดีกว่า เรามาตามเบอร์สี่แล้ว นี่เบอร์สี่มันเลี้ยงหมาด้วยวะ หมาปะ หมาหุ่นยนต์เหรอ ใช่ปะ ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ยคนคนปะ ใช่ใช่ด้านนู้นอ่าทิศร้อย ทิศร้อยทิศร้อย เลยป้ายไปอ่ะล่างเนิน ไม่โดนหรอกเลสโซนอ่ะเชื่อพี่ พี่เจอคนข้างหน้าพี่เลย เฮ้ยนี่ไงนะกูสองตัว เฮ้ยเฮ้ยอ๋อตายเพราะเจ็ตสกีอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูกดเจ็ตสกีอีกแล้ว โอ้จะเปลี่ยนแบ็คจะเป็นเจ็ตสกีเฉยเลยพ่อมึง อย่างเร็ว โอ้ จะกดเปลี่ยนไหม เอ้ยอย่างเหี้ยเลย ยิงมันสร้างเลยเมื่อกี้ มันมีอยู่สองสามตัวเมื่อกี้ เหี้ยอย่างเลวเลย ขึ้นเจ็ตสกีเฉยเลยเมื่อกี้ สู้มัน สู้มันเว็บ ยังไง เฮ้ย เฮ้ยมันตะกะอะไรกันดิ เฮีย อย่างสุดอ่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า